รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อโซนี่นะครับ เป็นวินเทจนะฮะตัวนี้นะครับ โมเดล ซี เอฟ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับนะฮะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ช่องใส่ถ่าน สี่ ก้อนนะครับ ถ่านเบอร์ C ใช้งานได้ปกตินะครับ Made in Japan นะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ใส่ถ่านได้นะครับนะฮะ เทปเต็มระบบนะตัวนี้แจ้งตำหนิคือปุ่มรีเซ็ตเคาน์เตอร์ไม่มีแค่นั้นเองนะครับอันนี้ไม่ไม่มีปัญหาอีกแล้วนะครับ นะฮะมีแค่นี้เองนะฮะ อ่าต่อนะครับ ในระบบวิทยุก่อนนะครับ on นะฮะ ถ้า off นี่เล่นเทปได้นะ อันนี้ on สำหรับวิทยุนะครับนะฮะ
ว่าแตงโมตกลงไปกลางแม่น้ำ
เอ เอ็ม นะครับ อันนี้ volume นะ โทนปรับได้ปกติหมดครับ
กรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
นี่ เอเอ็มนะครับ ไว้ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ถึงขึ้น เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
จะยุติการค้นหาใต้น้ำ
เราอยู่แสนไกล
ทำการดำน้ำค้นหาอย่างละเอียดตามจุดเป้าหมายและจุดต้องสงสัยหมดแล้วเข้าสู่ช่วงเย็นจะมีการสัญจรของเรือโดยสารจำนวนมากประกอบกับระยะเวลาที่แตงโมสูญหายจนถึงตอนนี้
เดี๋ยวทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ เลขคัตเตอร์เดินปกตินะครับ เข็มวิว
หากเทียบเคียงกับกรณีคนตกน้ำ
ไอซีแบตติดปกตินะครับ
ร่างกายจะอิ่มน้ำ
สวิงนะ
แล้วลอยขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วจึงปรับแผนเน้นการค้นหาบนผิวน้ำเป็นหลัก
เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ
ส่วนอุปสรรคของการค้นหาใต้น้ำที่ผ่านมาก็คือเรื่องกระแสน้ำและอุณหภูมิของน้ำที่ค่อนข้างเย็นแต่ชุดทำงานทั้งหมดพร้อมใจกันอย่างสุดความสามารถเพื่อจะค้นหา
อ่าเดี๋ยวทดสอบนะฮะตัวนี้แจ้งตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือกอขวาได้เฉพาะม้วนที่ไม่ฝืดนะ นะครับ เครื่องมันกอได้นะนะครับหมุนนะ อันนี้ม้วนมันฝืดนะถ้าไม่ฝืดมากกอได้นะฮะ แต่ผมจะกลับมากอฝั่งนี้เอาแต่กอซ้ายได้ปกตินะครับ สำหรับม้วนนี้นะ สำหรับกอขวานะม้วนที่ไม่ฝืดมากกอได้นะครับ
เมตรจากท่าพิบูลสงครามหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ใช้เป็นจุดศูนย์กลาง
นะฮะที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ โทนปรับได้นะครับ นะโทน
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการ
โทนปรับได้ปกตินะครับ อ่าฟังระบบเทปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองกอม้วนนี้ดูอ่าม้วนนี้ ก็กอไม่ได้กอขวาไม่ได้ฮะกอขวาได้เฉพาะม้วนที่ไม่ฝืดนะกอขวากอซ้ายได้ปกตินะครับ
さんは夜なべを見えない
เสียงดีนะฮะตัวเล็กเสียงดีพกพาได้นะใส่ถ่านได้นะครับ
秋の砂山軽い心の
สายพานเป็นไหมเรียบร้อยนะครับ
愛
สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะ
すご
เสียงตึงพอสมควรนะครับ เสียงดีพอสมควร
大事に思えた日、今は遠くなる。
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ。